สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนของเราค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาค่ะ เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นทุ่งนานะคะ รอบๆสวนของเราค่ะ บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นทุ่งกว้างๆนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นต้นกล้วยค่ะทุกคนที่เราปลูกไว้นะคะ ต้นก็จะใหญ่มากนะคะ เพราะเราใช้ปุ๋ยคอกหมูของเราเองค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นต้นยางนาค่ะ ที่เราเพิ่งปลูกได้เป็นปีกว่าๆหรือยังไม่ถึงปีนี้แหละค่ะทุกคนแม่ก็จำไม่ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นมะม่วงนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ก็เพิ่งออกลูกปีแรกเหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ต้นก็ยังไม่สูงมากเท่าไหร่ค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ต้นนี้เลยค่ะทุกคน ลูกใหญ่มากนะคะ ไปนะคะ ก็จะเป็นต้นมหาชนกนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งออกลูกเป็นปีแรกเหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ สวนของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตามฝากเป็นกำลังใจให้เรานะคะ โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ